สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รถขุดโคกน้องนาครับ ทีมงานรถขุดโคกน้องนา ครับวันนี้ แปลงที่สี่สิบสองครับกับทีมงานของเรา วันนี้อยู่ที่บ้านนาครับตำบลตาวังอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์ครับ กับผลงานหนึ่งไร่ครับ โมเดลนาราทาวาครับวันนี้ พอดีหน้างานตรงนี้มีปัญหาครับเรื่องของดินสไลด์ดินพังดินทรายครับผมก็เลยว่าเออ พอดีมาต้อนรับ น้องใหม่ทีมงานมาเสริมทัพเรา ต้อนรับน้องครับพอดีครับเจอกับงานหินครับงานหินงานน่วมครับ นี่ฮะ ก็เลยได้มาช่วยกัน ให้จานเกียรติย้ายจากบ่อบ้านน้องเหล็กตำบลตาวังครับ มาช่วยอีกแรงช่วยกันทอยดินครับ นี่ว่าการต้อนรับน้องครับ งานเราก็เร่งครับแต่ไม่รู้จะทำยังไง ดินมันมีปัญหาครับแล้วก็ ทำงานก็อุปสรรคมากมายครับ แต่ก็ต้องสู้เลยครับผมเนาะ วันนี้เลยให้มาดูความแรงของเราครับผม กับทีมงานของเรา ทีมงานของเราได้สู้ตายแล้วครับผมสู้เต็มที่กับเรื่องการทำงานแล้วไม่มีปัญหาเรื่องการทำงานเนาะ อันนี้ก็เจ้า ยู ห้าห้า ครับกับจานไม้ ทีมงาน สุรัตน์รถขุดโคกน้องนาครับกับจานไม้ มาช่วยกันแต่งหน้าแต่งขอบกันแล้วครับวันนี้ เคลียร์ริ่งพื้นที่กันครับวันนี้ คือจะให้จบวันนี้ฮะ ลุยอะไรผมวันนี้ฮะเนี่ย ไปดูมุมกว้างๆครับ กับทีมงานของเรา ดินอย่างนี้ปั้นคันไม่ได้แล้วครับผมเพราะว่ามันเป็นดินสไลด์ครับ เป็นดิน อ่า ดินเลนครับผมเนาะ เพราะว่ามันไหลลงไปหมดเลยครับ นี่ฮะ ไม่ปั้นปั้นไม่ได้ก็ต้องปั้นครับ กับทีมงานของเรา น้องเพิ่งได้มาร่วมทีมของเราวันนี้ครับแต่ก็มาเจออุปสรรคและปัญหา แต่ก็ดูสไตล์แล้วคงจะใจสู้ใช้ได้ครับ ถ้างั้นไม่ขับรถข้ามจังหวัดมาหาเราแล้วก็มาทำงานร่วมกัน ก็อยากให้ทำงานร่วมกันนะครับอยู่ด้วยกันเนี่ยฮะ เป็นทีมงานสร้างทีมงานมาด้วยกัน จะได้พาไปทำงานที่อำเภอกระสังอำเภอพระปาชัยด้วยกันครับ กับการขึ้นขับเจ้า S เจ้า xcmg เอ็ก อี สองหนึ่งห้า ซี ครั้งแรกของเขาครับ แต่ว่าฝีมือใช้ได้นะครับผมทักษะเยี่ยม อายุยังไม่มากแต่ทักษะเยี่ยมครับ นี่ฮะ การ control นิ่มกึบครับไม่มีสั่นไม่มี ปัญหาเลย ถือว่าเข้าใจ control เข้าใจงาน ว่าถือว่าโอเคนะครับถ้าทำงานได้อย่างเงี้ย ว่าไม่มีปัญหา ก็เลยพาพี่น้องมาดูทีมงานของเราทำงานกันวันนี้ครับ จริงๆแล้วงานโคกหนองนาตัวเนี้ย เป็นงานที่ ต้องอยู่กับสภาพหน้างานจริงๆครับผม ว่างานจะออกมารูปไหน สภาพยังไงเนาะเราไม่สามารถที่จะรู้ไว้ก่อนเลยว่าเราจะอยู่ไปเจอของดีหรือของไม่ดี แล้วแต่โชคชะตาครับแต่เราก็ไม่ซีเรียสเรื่องนี้ครับผม เพราะเราทำงานเรื่องรถขุด ทำงานแบบนี้เราต้อง ต้องยอมครับผมหมายถึงว่าต้องยอม ต้องยอมให้ได้ว่า เราจะอยู่สภาพยังไงหรือว่าไปเจออะไรเราต้องสู้ เราต้องสู้กับหน้างานตรงนั้นครับผมว่าจะ เจอสภาพไหนเราก็ต้องสู้ครับผมเพราะว่าเราเลือกอาชีพรถขุดมาแล้วฮะ เลือกอาชีพปั้นโคกหนองนาเราก็ต้องสู้ครับผม นี่ฮะ นี่ ข้างล่างดินจะเป็นดินสีดำครับแข็งอยู่นะครับผมแต่ไม่ใช่ดินเหนียวครับผม แต่ก็เป็นดินสีดำใช้ได้อยู่ ก็เลยว่าให้ทำเท่าที่ดำได้เนาะ ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นครับ ตรงนี้ก็ต้องดึงลงมาถ้าไม่ดึงลงมาก็มีค่าเท่าเดิมนะครับเพราะว่ามัน มันไม่ได้ประโยชน์อะไรครับผม ว่ายังไงมันสไลด์แน่นอนอยู่แล้ว เพราะพักนี้เอาไว้ไม่อยู่ครับผม เราต้องแต่งให้ใหม่ครับ ดินมันพังมาก่อนแล้วครับ เข้าใจงานครับไม่มีปัญหาครับ ทีมงานของเราก็ ถือว่าอายุน้อยแต่ก็ผ่านประสบการณ์และมืออาชีพครับ อายุน้อยแต่ว่ามีประสบการณ์มี ความตั้งใจในการทำงานเพราะว่าเดินด้วยกันได้เนาะ เรียนรู้งานไปด้วยกันครับผม เรื่องแบบตัวนี้ไม่ไม่ไม่ได้ว่ามีปัญหาอะไรครับแต่มันเป็นปัญหาเรื่องของหน้างานครับ เรื่องแบบว่าไม่ใช่ปัญหาแล้ว แต่เป็นปัญหาเรื่องหน้างานครับ นี่ฮะ รูดแล้วครับ ฝีมือไม่ธรรมดาครับ ต้องรูดใหม่แล้วครับผม การทำใหม่แล้ว มันเป็นดินทรายเลยครับผมดินทรายตัวนี้คือจะทำยากมากครับดินทรายทำงานลำบากแน่ๆครับดินทรายก็คือปัญหาของมันคือนี่ฮะ มันไม่อยู่ครับพอเจอน้ำก็สไลด์ครับผม แต่เราจะทำให้เป็นรูปเป็นร่างแก้ไขงานไปก่อนครับก็ดูไว้ก็น่าเกลียด เนาะ อ่านพอดูได้นะครับผม วันนี้ก็เสียเวลาหน่อยไม่เป็นไรครับก็ถือว่าเราเจออุปสรรคเราก็ต้อง สู้ต่อไปครับ เสียเวลามั่งไม่เป็นไร นี่มาดูฝีมือการทำงานของน้องครับ นี่ก็เรียกว่าจานปอนแล้วกันครับผมเนาะ เจ้า xcmg กับจานปอนครับแล้วก็เจ้า sk 200sm จานเจดครับผม อีกคันครับนี่ฮะ ก็เรียกว่ามืออาชีพในการแต่งคันครับ จานไม้ครับผม จานไม้ก็คือ พัฒนา จากรถเล็กครับต่อไปก็ ทุกคนขับรถใหญ่ได้หมดครับแต่ว่าเรื่องความสามารถในการ control ก็ยังไม่แม่นเรื่องของ อะไรนะครับเพิ่งหัด กันปีนี้ครับผมด้วยเนาะ มีปัญหาอะไร อยากให้ทุกคนได้เป็นงานครับ ก็ทีมงานเราต้องมีงานข้างหน้าอนาคตอีกงานอีกมากมายครับต้องสู้เข้าไป ก็ใช้ได้ครับการแต่ง slope แต่งคันครับไม่รู้จะทำไงก็ต้องเอาอย่างนี้ครับผม เลยพาพี่น้องมาดู เจ้าเสือสองตัวอยู่ในถ้ำเดียวกันครับ กับทีมงานวัยรุ่นครับ ทีมงานอายุยังน้อยครับผมเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับทีมงานสุรัตน์รถขุดโคกน้องนาครับกับทีมงานรถขุดมืออาชีพครับ กับอุปสรรคและหน้างานของวันนี้ครับผมเนาะ คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ